พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ จะมีสุขต้องรู้ทุกข์ไม่ควรทำ เห็นเวรกรรมก็ยกเว้นเห็นในใจ รู้ปลงไว้ให้เอาวางเรื่องทางจริง มีความทุกข์อันทุกสิ่งจริงต้องวาง เพราะมันเป็นเรื่องอัตตามายึดไว้ ปลงเห็นใจก็ยึดไว้ในอารมณ์ ตั้งความดีตั้งให้อยู่รู้จิตใจ ปลงวางไว้ให้ได้เห็นความเป็นมา ในวัฏฏะเรื่องสงสารอันมีมาก เรามีตนสงสารตนเรื่องตัวเรา ใจลำบากมากกว่าเก่าที่เรารู้ ทางมองเห็นความเป็นอยู่ให้รู้ไว้ ปฏิบัติให้มีอยู่รู้ทางธรรม ยกเว้นกรรมทำทุกข์เข็นเป็นบาปด้วย วางใจช่วยด้วยให้เบาอย่าเอาถือ พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ